เราเดินทางกันมาถึงคนที่เกิดวันศุกร์นะครับเรื่องของการงานครับคุณกำลังจะได้รับโอกาสดีๆมีโอกาสปรับตำแหน่งมีโอกาสที่ดีผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โอกาสมาทำธุรกิจก็จะได้ยกระดับชีวิตมีงานที่มากขึ้นนะครับมี connection ที่ดีขึ้นผู้ใหญ่จะเมตตาเรียกได้ว่าคนวันศุกร์ครับจะได้รับโอกาสดีๆนั่นเองครับเรื่องของการเงินท่านผู้ชมมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือนะครับการเงินไหลมาเทมาลูกค้าจะโอนเงินมาให้นะครับถือว่าการค้าการขายก็ดีส่งผลทำให้คนวันศุกร์การเงินดีขึ้นครับส่วนเรื่องของความรักครับความรักคนโสดยังโสดต่อไปนะครับคนมีคู่ความรักไม่ค่อยดีต่างคนต่างอยู่ต้องเติมเต็มต้องหาเวลาไปสวีทหวานกันนะครับเรื่องของสุขภาพครับกระดูกกล้ามเนื้อไมเกรนครับกระดูกกล้ามเนื้อไมเกรนสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ต้องดูแลเรื่องสุขภาพนะครับเรื่องของโชคลาภท่านผู้ชมโชคลาภมีข่าวดีจริงๆสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ครับมีโอกาสที่จะมีโชคนะครับเลขนำโชคคือ159872นะครับภาพรวมดวงนะครับเขาบอกว่าให้คนวันศุกร์เดินทางด้วยความระมัดระวังอย่าใจร้อนเพราะคนวันศุกร์มีเกณฑ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุมีเกณฑ์ที่จะมีคนมาหาเรื่องเพราะนั้นเที่ยวกลางค่ำกลางคืนต้องระวังนะครับระมัดระวังความเข้าใจผิดหรือถูกใส่ร้ายป้ายสีนินทาว่าร้ายนะครับอย่าไปได้แคร์ฮะอย่าไปได้แคร์ใครเลยนะฮะแต่โดยรวมนะฮะคนวันศุกร์ถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีดวงดีนะครับขอให้โชคดีมีความสุขสมหวังครับงานก็ดีเงินก็จะเข้าแล้วนะจ๊ะโชคก็มาด้วยนะครับคนวันศุกร์การทำบุญเสริมดวงครับทำบุญปล่อยปลา10ตัวและก็ทำบุญโรงพยาบาลนะครับเลขนำโชคคือ28796ครับ28796ครับและนี่คือดวงของท่านที่เกิดวันศุกร์ครับเอาละฮะมาถึงคนวันเสาร์นะฮะคนวันเสาร์เขาบอกว่าคนดวงแข็งแข็งจริงหรือเปล่านี่ฮะงานมีเรื่องให้ปวดหัวเวียนใจนะครับแต่ก็มีความสำเร็จเข้ามางานของคนวันเสาร์ในสุดสัปดาห์นี้นะครับ2สัปดาห์นี้ก็ต้องบอกว่ามีทั้งเรื่องดีและก็มีปัญหาแต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตที่แก้ไขอะไรไม่ได้เดี๋ยวไอ้นั่นหน่อยไอ้นู่นหน่อยบริวารหน่อยเอกสารผิดนิดผิดหน่อยมันเป็นงานที่แบบว่าเป็นความผิดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองครับนะอย่าไปหงุดหงิดหัวจิตหัวใจนะฮะถือว่าดวงโอเคเลยแต่ว่าการเงินนี่สิข่าวดีครับแหมการเงินของคนวันเสาร์ครับจะมีเงินเขาเรียกว่าเงินจากเทวดาเงินจากการเสี่ยงโชคจะมีคนอุปถัมภ์นะครับจะมีแบบขายของอะไรเป็นนานๆแล้วแบบอยู่ดีๆลูกค้าเข้ามาซื้ออะไรเงี้ยนะครับคนวันเสาร์จะมีโชคดีทางการเงินครับเรื่องของความรักท่านผู้ชมมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เมตตาคนโสดมีข่าวดีความรักดีหวานชื่นรื่นรมคนมีคู่จะดูแลกันดีมากขึ้นจะมีความเข้าอกเข้าใจหวานชื่นไปเที่ยวด้วยกันนะครับถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับคนวันเสาร์นะครับเรื่องสุขภาพครับแข็งแรงดีสุขสมบูรณ์คนวันเสาร์ดวงดีจริงๆครับเรื่องของโชคลาภจะมีมาจากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือได้รับการอนุเคราะห์ได้รับความเมตตา เป็นมหานิยมจริงๆคนวันเสาร์โชคก็เด่นงานก็ดีนะครับอ่ะต้องระวัดระวังอะไรว่างเขาบอกคนวันเสาร์ระวังไมเกรนขึ้นนะฮะสุขภาพดีจริงแต่ถ้าเกิดคุณคิดเยอะหรือเครียดนะครับก็อาจจะมีปัญหาแล้วก็คนวันเสาร์อย่าแบกรับปัญหาผู้อื่นนะบอกว่าคนวันเสาร์ตอนนี้ราบรื่นในสัปดาห์นี้ราบรื่นแต่ถ้าเกิดจะมีปัญหาเพราะเราอาสาไปช่วยเขาเองเพราะนั้นเนี่ยอะไรที่ปฏิเสธได้ก็ต้องปฏิเสธนะครับการทำบุญเสริมดวงครับไถ่ชีวิตโคกระบือนะฮะแล้วก็ทำบุญโรงพยาบาลนะครับเลขนำโชคคือเลข 79286 79286 ครับและนี่คือดวงของท่านที่เกิดวันเสาร์ครับ